บ้านดงน้อย ตำบลผาขาว อำเภอผาขาว จังหวัดเลย เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอผาขาว ให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ หรือ D-Hope เพราะหมู่บ้านดงน้อยเป็นหมู่บ้านที่มีความพร้อมด้านทุนทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบตามธรรมชาติ สภาพแวดล้อม วัฒนธรรมประเพณี และคนในชุมชนมีความรักใคร่สามัคคี เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เราจะพาทุกท่านไปชมกันเลยค่ะ จุดแรกกับบรรยากาศในตอนเช้าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการไหว้พระขอพร ไปชื่นชมความงามตามธรรมชาติ นั่นคือวัดภูเขาวงนั่นเองค่ะ การเดินทางนั้นต้องเดินทางลัดเลาะขึ้นไปตามชายเขาสองข้างทาง เต็มไปด้วยป่าไม้ที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ วัดภูเขาวงนั้นตั้งอยู่กลางภูเขารายล้อมไปด้วยภูผาที่สลับซับซ้อนกันอย่างสวยงาม เหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เลยล่ะค่ะ และภายในวัดเองยังมีมหาเจดีย์สีเงินที่กำลังสร้างอย่างยิ่งใหญ่สวยงาม มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นน่าเลื่อมใส มีจุดชมวิวและที่สำหรับให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ รู้สึกหิวใจสุดๆเลยล่ะค่ะ และช่วงสายๆเราจะพาไปชมสินค้าชุมชนของกลุ่มแม่บ้านดงน้อยกันค่ะ ถึงแล้วจุดแรกเป็นกลุ่มไข่เค็ม เป็นสินค้าที่ขายดี สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านกันเลยทีเดียวค่ะ และใกล้ๆกันยังมีกลุ่มตุงใยแมงมุมที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานก็ว่าได้ เข้ามาในหมู่บ้านเราก็ได้พบกับกล้วยฉาบที่หาวัตถุดิบได้ตามธรรมชาติ มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ถัดมายังเป็นกลุ่มชาใบหม่อน เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่มีชื่อเสียง และนักท่องเที่ยวนิยมซื้อติดไม้ติดมือเป็นของฝากกลับบ้านกันด้วยนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่จะต้องไปเยี่ยมชมให้ได้นั่นก็คือกลุ่มโฮมเมคซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวได้ทำสบู่ด้วยตนเอง ชอบกลิ่นไหนสีไหนก็สามารถที่จะตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ เรียกได้ว่าสบู่แต่ละก้อนนั้นเป็นสบู่ที่มีก้อนเดียวในโลกก็ว่าได้ค่ะ พอใกล้เที่ยงแล้วก็เริ่มชักจะหิวแล้วใช่ไหมคะ มาดงน้อยต้องทานอาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของดงน้อยเราให้ได้ นั่นก็คือแกงผักหวานนั่นเองค่ะ กลุ่มนี้จะให้นักท่องเที่ยวได้เก็บผักหวานเอง และได้ชมวิธีการทำแกงผักหวานด้วยวัตถุดิบที่เก็บมาสดๆ รับรองได้ว่าอร่อยสุดๆไปเลย ก่อนเราจะนำแกงผักหวานไปรับประทานกัน เราจะพาทุกท่านแวะเก็บผักปลอดสารพิษไปรับประทานกันด้วยค่ะ ที่นี่เลยสวนผักปลอดสารพิษบ้านดงน้อย ภายในสวนมีการปลูกผักสวนครัวหลายชนิด ที่โดดเด่นของสวนผักนี้คือ ท่านจะได้เลือกและเก็บผักเองสดๆจากสวน ที่สำคัญที่สุดคือ ที่นี่ไม่ใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงแต่จะใช้กระบวนการเกษตรยุคใหม่ ไร้สารเคมีแบบครบวงจร รับรองว่าผักทุกต้นสดใหม่ปลอดภัย ทั้งคนปลูกคนกิน ทั้งธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะ เราได้อาหารเที่ยงกันครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแกงผักหวาน ผักสดๆ ไข่เค็ม ชาใบหม่อน และกล้วยฉาบ เราก็หาที่พักรับประทานอาหารเที่ยงกัน เราจะพาทุกท่านไปพักกลางวันกันที่สวนสามฝันกันค่ะ ภายในสวนสามฝันเป็นลักษณะสวนอาหารตั้งแคมปิ้ง และสถานที่ท่องเที่ยว ชมสวนผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ สวนเกษตรยุคใหม่ โคกหนองนา ให้อาหารสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นแกะ กวาง หรือกระต่ายก็มีนะคะ และในสวนสามฝันยังเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน นั่นก็คือ น้ำเก๊กฮวยของบ้านดงน้อยอีกด้วยค่ะ เป็นสินค้าในชุมชนที่ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยว ที่นิยมซื้อกลับไปรับประทานต่อกันที่บ้าน หลังจากที่เราทานข้าวอิ่มๆกันอย่างนี้แล้ว ต้องหาที่นั่งชิลๆกันแล้วล่ะค่ะ เราจะพาทุกท่านไปที่นี่เลย น้ำผุดบ้านดงน้อย ก่อนจะลงแช่น้ำผุด เรามีกิจกรรมรอให้ข้าวย่อยนั่นก็คือ กลุ่มสปาเท้าด้วยน้ำต้มสมุนไพร และซึ่งวัตถุดิบของสมุนไพรที่ใช้ต้มนะคะ เราจะหาได้จากธรรมชาติในชุมชน และที่สำคัญที่สุด เราจะใช้น้ำที่ได้จากน้ำผุดมาต้ม เพราะว่ากันว่าน้ำผุดเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน ซึ่งจะมีแร่ธาตุตามธรรมชาติที่มีประโยชน์ปนอยู่ด้วย จึงนำมาต้มกับสมุนไพรพื้นบ้าน เป็นเอกลักษณ์พิเศษของกลุ่มสปาเท้ากันเลยค่ะ และหลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จแล้วที่นี่ยังมีที่พักในลักษณะโฮมสเตย์ให้บริการอีกด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะพักที่นี่กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนใจที่จะมาเที่ยวสัมผัสธรรมชาติ กับวิถีชุมชนท้องถิ่นชนบทแบบครบวงจรแบบนี้กันไหมคะ หากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่บ้านดงน้อย ตำบลผาขาว อำเภอผาขาว จังหวัดเลยได้เลยค่ะ